ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยไม่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
วิดีโอ สวัสดีบอล ไม่ต้องลงครับ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องลงครับพี่ พี่จะเซ็นอะไรครับพี่พี่ไม่มีรหัส
ใคร
กระดานเจ็ดแถวหมดปิริยะ หมดจับแถว แถว มาครับมาดิมา 9ถอยหลังเท้าซ้าย1 9แค่นี้พอ นึกออกไหมครับหมดเลิกแถว ตรงเหลือ แต่ถ้าสั่งแถวตรงเฉยๆก็ธรรมดา ใหญ่ขึ้นมาคุยเงี้ย หมดความรบแถวตรงคนก็ เว้ยก็พาคนอื่นลงพร้อมกัน สองความรบนะครับ หมดความรบเอา ครับ หมดความรบเอา พร้อมนะครับคำสั่งยังไม่ เป็นนะครับมือลงครับสายเที่ยวครับ ฟังให้ดีครับมีสองคำสั่งนะครับแถวตรงกับทั้งหมดความเคารพแถวตรง มือขนานลำตัว หัดไว้ครับ เหมือนเยอะๆปีละครั้ง หมดความเคารพแถว ใหม่ครับ ยังไม่ตักธงเลย ซ้อมหมดเริ่มแถว9 3 9โอเค หมด เริ่มแถวเดินหน้าหน่อยครับ ตัวใหญ่ 2 3คณะสาธิตเริ่มแถว เริ่มแถวแล้วเริ่มแถว โอเคครับเข้าที่ครับ
โครงการฝึกอบรมทบทวนอาสาสมัคร นะครับก็คงจะเราคงจะพูดกันแบบพี่ๆน้องๆนะครับคงจะไม่เป็น พิธีเปิดอย่างเป็นทางการอะไรเท่าไหร่นะครับเนื่องจากผมดูแล้วหน้าตาผมก็ยังอาวุโสเห็นเวลาเดินแถวเข้ามาในที่เนี่ย ก็ยังมีอันนี้แถมให้นิดนึงในลักษณะของการฝึก ท่านไม่จำเป็นต้องทำความเคารพใครนะครับเวลาอยู่ในแถวเดินเข้ามาเนี่ยไม่ต้องเคารพใครละเดินผ่านทำหน้าตา ยักคิ้วให้นิดนึงก็ยังได้ นะครับ ถ้าไม่กลัวแล้วหมั่นไส้นะครับไม่ต้อง นะครับแล้วเวลาเข้าแถวไปทะลุเข้าดวงตานะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเวลาฝึกให้ถอดแว่น นะครับ ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านนะครับผมดีใจที่เห็นพวกท่านเป็นฉะนั้นมันจะต้องฝึกให้ชำนาญ ทุกเรื่อง พอชำนาญแล้ว กลับไปที่ผมฝึกอาวุธปืน ผมบอกว่า หลายคนตำรวจในประเทศนี้ ไม่กล้าชักปืนยิงมีสองอย่าง อย่างแรกก็คือ กฎหมาย วิทย์พอที่จะมีทะเบียนมีโฉนดที่ดินมีทะเบียนมีโฉนดที่ดินบ้านเอาไว้ประกันตัว นะครับถึงจะชักปืนด้วยความมั่นใจ นะครับ ประการที่สอง ความไม่ชำนาญไม่ได้ทบทวนเหมือนพวกท่าน ทำให้อะไรครับ ไม่ชำนาญ ก็ไม่กล้าชัก บางคนชักด้วยความรวดเร็วก็ยิงเท้าตัวเองมาหลายคนแล้ว
เหรียญทอง ผมจำได้ว่าเงินเดือนผม1,620เดือนละ1,620เวลาผมจะไปซ้อมยิงปืนทีเนี่ยต้องเตรียมไว้ไม่ต่ำกว่า500 บาท แล้วถามว่าใคร ถ้าพ่อตาไม่ตายแม่ยายไม่โง่ไม่มีทางเลย ถูกไหมไม่มีทาง เพราะฉะนั้นตำรวจก็อยู่ด้วยความไม่มั่นใจ มีปืนก็ปืนหลวงในแรกๆเมื่อก่อนอะไรนะเป็นตำรวจใหม่ๆรถ อะไรรถถีมือเป็นสไตล์ของตำรวจไทย มอเตอร์ไซค์ก็ถีไม่มีตังค์ซื้อ ตกทุกข์ได้ยากไม่ว่าจะสีใด อย่าไปเอามา เป็นนั้น เพียงแต่ว่าเราคิดอย่างเดียวว่าในหน้าที่ของเราในขณะนั้นคืออะไรป้องกันเหตุหรือช่วยเหลือ ต้องทำให้ได้เต็มที่ นะครับทำให้ได้เต็มที่ แล้ว วันหนึ่ง ถ้าโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้ตำรวจทหารมีประสิทธิภาพพวกท่านเองนี่แหละจะเป็นกำลังสำคัญ นะครับ หลายหลายอย่างผมสบายใจมากสมมติว่าผมจะเอาตำรวจ